สวัสดีค่ะ ก็จะเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องหมอกานต์ ยิบซีทาโร่นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงรายวัน ประจำวันที่ 24 กันยายน 2566 คำทำนายนี้นะคะ เป็นการทำนายโดยส่วนรวม ไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นไกด์ไลน์ หมอกานต์รับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัวทักแชททักไลน์มีค่าครูนะคะ ตอนนี้เรามาเริ่มจากคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ คนวันอาทิตย์นะคะ Death นะคะขึ้นมาเป็น center เลยนะคะนะใครหลายๆคนนะคะมีความเครียดนะคะกังวลใจเกี่ยวกับด้านของ บางสิ่งบางอย่าง บางคนนะคะเครียดเกี่ยวกับด้านของการเงินนะคะนะหรือเครียดเกี่ยวกับด้านของการงานก็ได้ด้วยนะคะนะแต่เดทเขาว่าความทุกข์ใจความอึดอัดใจความทรมานใจนะคะ เจ้าชายดาบ มีดวงเดินทางแบบกระทันหัน หรือบางคนเกี่ยวข้องกับการงาน มีโอกาสปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลง มีโอกาสโยกย้ายนะคะเขาเรียกว่าจุดหักเหนะคะก็ได้ด้วยนะคะนะในช่วงนี้นะคะใครหลายๆคนอาจจะได้รับข่าวคราวจากบุตรหลานบริวาร แต่อาจจะเป็นข่าวที่ไม่ค่อยจะดีนะคะทำให้เราเครียดนะคะนะอาจจะต้องเข้าไปเคลียร์ปัญหาบางสิ่งบางอย่างให้กับบุตรหลานบริวาร หรือบางคนก็ เกี่ยวข้องกับต้องเข้าไปช่วยเหลือเกี่ยวกับด้านของการเงินก็ได้ด้วยนะคะ นะ10 เหรียญนะคะ ใครที่เครียดเรื่องการเงินอยู่นะคะ ก็จะมีเม็ดเงินเข้ามานะคะนะเดี๋ยวความเขาเรียกว่าความโชคดีก็กำลังจะเข้ามา บางคนมีโอกาสได้เป็นเงินก้อนนะคะ ก็ได้ด้วยนะคะนะเรียกว่าการเงินการทองจะดีขึ้นนะคะ หรือใครที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์นะคะ บางคนเกี่ยวข้องกับการซื้อการขายการแลกเปลี่ยนการกู้แบงก์กู้ธนาคารนะคะ ก็จะได้รับข่าวดีนะคะนะ The Death เรียกว่าจบอีกสิ่งหนึ่ง เริ่มต้นใหม่อีกสิ่งหนึ่งนะคะ นะ ราชาไม้เท้านะคะ การเริ่มต้นงานใหม่ทำสิ่งใหม่ๆนะคะ หรือธุรกิจส่วนตัวนะคะ ใครที่ทำอยู่แล้วนะคะ เกี่ยวข้องกับธุรกิจส่วนตัวยังมั่นคงดีอยู่นะคะนะใครที่ทำเกี่ยวข้องกับลูกจ้างประจำนะคะ บางคนอาจจะเปลี่ยนตำแหน่งก็ได้นะคะนะหรือเปลี่ยนงานก็ได้ด้วยนะ แต่คุณก็มีโอกาสได้งานใหม่นะคะ มีความขยันมีความกระตือรือร้นนะคะ สุขภาพในช่วงนี้นะคะ ของคนวันอาทิตย์นะคะ บางคนอยู่ในช่วงของหมอนัดหรือเปล่านะคะ เจ็บป่วยไม่สบายหรือเปล่านะคะ บางคนนะคะอาจจะเกี่ยวข้องกับ ไปเยี่ยมคนอื่นก็ได้นะคะ อาจจะไม่ได้เกิดอะไรกับเรานะคะ อาจจะเยี่ยมคนป่วยหรือไปงานศพของใครก็ได้ด้วยนะคะ นะจะทำอะไรในช่วงนี้คนวันอาทิตย์ต้องอย่าใจร้อนนะคะ โดยเฉพาะใครที่ทำงานประเภทรวมทีมรวมกลุ่ม มีเพื่อนร่วมงานที่อายุน้อยกว่า อย่าเข้าไปเกี่ยวข้องนะคะนะคนอายุน้อยกว่าจะนำความเดือดร้อนมาให้เรานะคะ จะนำความ รำคาญใจมาให้เราได้ด้วยนะคะ ระวังการเดินนะคะ สะดุดหกล้มชนโน่นชนนี่ฟกช้ำดำเขียวนะคะ ด้วยความไม่ระวังของมีคมมีดบาดพวกนี้ต้องระวังนะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะของคนมีคู่นะคะในช่วงนี้นะคะ นะหรือว่าในวันนี้นะคะ ต้องใจเย็นๆนะคะคำพูดนะคะอย่าใจร้อนมีโอกาสมีปากเสียงนะคะนะ The Death เจ้าชายดาบนะคะต่างคนต่างเขาเรียกว่า ความคิดเห็นที่สวนทางกันนะคะก็ได้ด้วยนะคะส่วนทางด้านของคนโสดนะคะคนโสดในช่วงนี้วันนี้นะคะน่าจะโฟกัสเรื่องการงานนะคะและก็การเงินนะคะ ส่วนโชคลาภนะคะมีโชคมีลาภนะคะบ้านเลขที่จะให้โชคนะคะรวมทั้งอายุของคนเสียชีวิตจะให้โชคนะคะส่วนเลขมงคลจากพระยิปซีนะคะมีเลข3000นะคะ3000นะคะ เข้าไปนะคะคนวัน จันทร์ คนวันจันทร์2เหรียญนะคะการเงินนะคะเข้าซ้ายจ่ายขวาหรือบางคนเขาเรียกว่าหมุนนะคะหมุนหมุนหมุนติ้วเลยนะคะนะมีโอกาสหยิบยืมนะคะการเงินจาก คนอื่นนะคะหรือมีโอกาสกดบัตรเครดิตนะคะก็ได้ด้วยนะคะนะ The Star นะคะมีความหวังความฝันนะคะนะยังไงนะคะดวงของเราก็กำลังจะค่อยๆดีขึ้นนะคะ The Star เป็นไพ่แห่งความสุขความสมหวังนะคะ นะมีโอกาสที่จะได้เดินทางนะคะไปในสถานที่เย็นๆนะคะในสถานที่ที่เป็นธรรมชาตินะคะก็ได้นะคะนะใครที่ทำงานทางด้านประเภทธุรกิจส่วนตัวนะคะยังเจมตลาดได้ดีนะคะโดยเฉพาะงานประเภทโรงแรมรีสอร์ทบ้านเช่าที่พักที่อาศัยหรือเกี่ยวกับสวนนะคะเกี่ยวกับทำไร่นะคะทำสวนพวกนี้นะคะนะก็ยัง เป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะค่อนข้างจะเขาเรียกว่าโดดเด่นนะคะ9เหรียญนะคะการเงินนะคะจะมีโอกาสได้รับโชครับเงินก้อนนะคะบางคนเป็นเงินก้อนใหญ่นะคะผู้หญิงผิวขาวนะคะจะนำความสำเร็จมาให้นะคะธุรกิจส่วนตัวก็เขาเรียกว่ามีโอกาส มียอดเงินเข้ามานะคะบางคนนะคะเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ได้ด้วยนะคะนะการซื้อการขายนะคะการแลกเปลี่ยนนะคะนะกำลังมองหาซื้อบ้านใหม่ที่ใหม่นะคะนะเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นะคะก็จะได้รับข่าวดีนะคะหรือเขาเรียกว่าบางคนกำลังหมุนเงินก้อนใหญ่อยู่ด้วยนะคะนะ2เหรียญ9เหรียญนะคะหมุนเงินก้อนใหญ่นะคะแต่ทุกอย่าง ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ1ไม้เท้านะคะนะการเริ่มต้นงานใหม่ทำสิ่งใหม่ๆต่อยอดธุรกิจที่ทำอยู่นะคะมั่นคงเกมตลาดได้นะคะใครว่างงานก็อย่าอยู่เฉยนะคะมีโอกาสได้งานนะคะ ส่วนทางด้านของ ช่วงนี้นะคะคุณผู้หญิงมีโอกาส ที่จะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับ การทำศัลยกรรมนะคะ ตกแต่งความสวยความงามนะคะก็ได้ด้วยนะคะความรักนะคะของคนมีคู่นะคะมีโอกาสไปกินไปทานนะคะนะไปพักผ่อนนะคะกับคนรักกับคนที่รู้ใจนะคะคนโสดนะคะคนโสดในช่วงนี้นะคะนะจะโดดเด่นเรื่องงานนะคะแล้วก็เรื่องเงินนะคะหรือว่าวันนี้นะคะอาจจะก็เรียกว่าจะโฟกัสเรื่องการงานแล้วก็การเงินซะมากนะคะ โชคลาภนะคะ มีโชคมีลาภนะคะผู้หญิงผิวขาวนะคะจะนำความสำเร็จมาให้นะคะเสี่ยงโชคกับผู้หญิงผิวขาวนะคะ เลขมงคลจากไพ่24นะคะมีเลข2791นะคะ2791นะคะ ต่อไปนะคะคนวันอังคาร คนวันอังคารนะคะ The Star นะคะ โอ้ย1เหรียญดวงดีคนวันอังคารนะคะ1เหรียญ The Star นะคะเรียกว่าคนดวงเฮงนะคะ The Star เป็นไพ่แห่งความสุขนะคะความสมหวังนะคะบางคนมีโอกาสได้เดินทางไปในสถานที่เย็นๆไปเกาะตามเกาะตามเขาเรียกว่าตามสถานที่ที่เป็นธรรมชาตินะคะก็ได้ด้วยนะคะนั้น1เหรียญนะคะจะได้รับโชคนะคะเกี่ยวข้องกับการเงินนะคะบางคนก็มีโอกาสในช่วงนี้นะคะได้ซื้อทองซื้อของมีค่านะคะมาเก็บมากักมาตุนนะคะรวมทั้ง โชคลาภจากการเสี่ยงดวงนะคะมีคนหยิบยื่นสิ่งที่ดีเข้ามาให้นะคะนะใครว่างงานตกงานมีโอกาสได้งานหรือใครที่ทำอยู่แล้วมีโอกาสปรับเปลี่ยนตำแหน่งนะคะหรือเงินเดือนอัพขึ้นก็ได้นะคะนะในช่วงนี้นะคะการค้าการขายนะคะขายดิบขายดีนะคะจะพูดจะคุยนะคะจะติดต่อจะเจรจาอะไรกับใครนะคะนะเรียกว่าความสำเร็จนะคะโอ้ย10เหรียญนะคะ10เหรียญ1เหรียญดวงเฮงมากเลยนะคะคนวันอังคารนะคะเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์การซื้อการขายการแลกเปลี่ยนการกู้แบงก์กู้ธนาคารนะคะนะบางคนกำลังซื้อบ้านใหม่ได้อยากได้ที่ใหม่นะคะความสมหวังนะคะใครที่กำลังเดินเรื่องนะคะเกี่ยวกับการเดินทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะ นะก็จะ ได้รับข่าวดีนะคะบางคนตั๋วเครื่องบินอาจจะไม่ได้ออกเองนะคะได้ด้วยนะคะ นะ judgment นะคะคำพิพากษานะคะเขาเรียกว่าตัดสินแล้วนะคะไม่ว่าเราจะรอคอยสิ่งใดอยู่นะคะในช่วงนี้คนวันอังคารนะคะความสำเร็จนะคะรออยู่นะคะนะคำพิพากษานะคะเทวดาเป่าแตรให้คนตายฟื้นคืนชีพนะคะดวงของเราเขาเรียกว่าจะได้อะไรแบบฟลุกๆนะคะได้งานแบบฟลุกๆได้เงินแบบฟลุกๆได้ในสิ่งที่คาดไม่ถึงนะคะ ใครที่มีคดีความนะคะในช่วงนี้คดีความก็จะสิ้นสุดลงนะคะศาลก็จะยกฟ้องนะคะ นะแต่เราต้องเป็นคนที่โดนใส่ร้ายนะคะถ้าเราผิดเราก็ต้องโดนลงโทษนะคะ นะใครที่เจ็บป่วยไม่สบายอาการป่วยก็จะดีขึ้น ความรักนะคะของคนมีคู่มีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์นะคะแบบกระทันหันนะคะแบบคาดไม่ถึงหรือบางคนอาจจะได้รับของขวัญของฝากจากคนรักนะคะก็ได้ด้วยนะคะในช่วงนี้พูดดีๆกับคนรักนะคะกับคู่ครองนะคะ ส่วนทางด้านของคนโสดมีโอกาสพบรักพบคนถูกใจนะคะเจอปุ๊บรักปั๊บเจอปุ๊บชอบปั๊บนะคะบางคนอาจจะเจอกันในสถานที่ตามเกาะนะคะตามสถานที่ที่ท่องเที่ยวก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะ บ้านเลขที่จะให้โชคนะคะส่วนเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลข7100นะคะ7100นะคะ ต่อไปนะคะคนวันพุธ คนวันพุธนะคะ The Moon นะคะนะความกังวลใจนะคะเขาเรียกว่าในช่วงนี้นะคะนอนไม่หลับพักผ่อนน้อยนะคะตื่นเช้านอนดึกหรือมีบางสิ่งบางอย่างทำให้เราต้องเครียดนะคะนะคิดวกไปวนมาคิดกลับไปกลับมานะคะนะบางคนก็คิดในสิ่งที่ผ่านมาแล้วนะคะหรือบางคนเรียกว่าคิดในสิ่งที่ยังมาไม่ถึงกังวลใจไปก่อนหรือเปล่านะคะ นะเจ้าชายไม้เท้านะคะ นะเครียดเกี่ยวกับด้านของการงานนะคะ นะแต่ใครที่ว่างงานนะคะก็มีโอกาสได้งานนะคะนะก็เรียกว่ามีโอกาสได้เริ่มต้นงานใหม่ทำสิ่งใหม่ๆได้ด้วยนะคะคุณก็มีความขยันนะมีความกระตือรือร้นนะคะรวมทั้งมีโอกาสได้เดินทางบางคนเกี่ยวข้องกับการงานนะคะก็ได้ด้วยนะคะ หนึ่งไม้เท้านะคะน่าจะได้เริ่มงานใหม่ทำสิ่งใหม่ๆใครที่ว่างงานตกงานนะคะก็อย่าอยู่เฉยนะคะหรือใครที่ไปสมัครไว้ก่อนหน้านี้นะคะก็จะได้รับข่าวดีนะคะนะบางคนก็กังวลใจไปก่อนนะคะจะได้งานไหมจะ รอคอยในสิ่งที่เราหวังนะคะนะหนึ่งไม้เท้าเขาเรียกว่าความสำเร็จนะคะเกี่ยวกับด้านของการงานนะคะ ราชินีไม้เท้านะคะความมั่นคงนะคะ ใครที่กำลังคิดอยากจะเรียนนะคะเกี่ยวกับทางด้านของภาษานะคะบางคนน้องๆหนูๆบางคนนะคะทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยนะคะในช่วงนี้เขาเรียกว่ามีความขยันมีความกระตือรือร้นบางคนเกี่ยวข้องกับ ภาษานะคะ นะก็จะประสบผลสำเร็จส่วนทางด้านของ ความรักนะคะความรักของคนโสดนะคะมีโอกาสพบคนถูกใจบางคนเจอกันในสายงานนะคะนะเป็นรักต่างวัยได้นะคะ คนที่มีคู่ครองอยู่แล้วนะคะไม่ค่อยจะมีเวลาให้กันหรือเปล่านะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภวันนี้โดดเด่นเรื่องน้ำพักน้ำแรงนะคะส่วนใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะเลขมงคลจากไพ่24นะคะมีเลข8010นะคะ8010นะคะ ต่อไปนะคะคนวัน พฤหัส คนวันพฤหัสนะคะเป็นอย่างไร King of Cup นะคะผู้หลักผู้ใหญ่นะคะให้ความรักให้ความเมตตานะคะในช่วงนี้นะคะนะจะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือหรือว่าสนับสนุนนะคะนะมีปัญหาอะไรก็ให้มองหาผู้ใหญ่นะคะก็เรียกว่าผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความเมตตา Judgment นะคะความละเอียดความรอบคอบนะคะคำพิพากษานะคะเทวดาเป่าแตรให้คนตายฟื้นคืนชีพนะคะนะเขาเรียกว่าดวงของเรากำลังจะ ดีขึ้นนะคะใครที่กังวลสิ่งใดอยู่นะคะนะหรือรอคอยสิ่งใดอยู่นะคะ ช่วงนี้นะคะคนวันพฤหัสนะคะใครหลายๆคนนะคะเขาเรียกว่าคิดทบทวนอดีตนะคะคิดทบทวนในสิ่งที่ผ่านมาแล้วนะคะนะรอบคอบกับชีวิตนะคะเขาเรียกว่าความละเอียดความรอบคอบมีมากขึ้นนะคะใครที่มีคดีความอยู่บ้างนะคะคดีความก็จะสิ้นสุดนะคะนะ Judgment เขาเรียกว่าคำพิพากษานะคะศาลก็จะยกฟ้องนะคะแต่เราต้องเป็นคนที่โดนใส่ร้ายนะคะถ้าเราเป็นคนผิดเราก็ต้องโดนลงโทษนะคะเพราะตัดสินจากบุญและก็กรรมที่ทำมานะคะตัดสินแบบยุติธรรมที่สุดนะคะใครเจ็บป่วยไม่สบายอาการป่วยก็จะดีขึ้นนะคะแต่ถ้าสำหรับใครที่มีอาการที่หนักๆอยู่แล้วนะคะก็มีโอกาสไปเขาเรียกว่า เป็นไพ่แห่งการหลุดพ้นนะคะนะพิพากษาก็อาจจะ ต้องไปอยู่ในภพภูมิใหม่ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ6ถ้วยนะคะ6ถ้วยนะคะมีโอกาสที่จะได้เจอเพื่อนเก่ามิตรเก่าบางคนมีโอกาสได้เดินทาง ไปในสถานที่เก่าๆเดิมๆที่เราได้เคยไปมาแล้วนะคะนะบางคนอาจจะกลับถิ่นฐานบ้านเกิดนะคะได้ด้วยเหมือนกันนะคะณด้านของการงานนะคะจะมีลูกค้าเก่าๆลูกค้าประจำจะแวะเวียนกลับมานะคะธุรกิจไม่เงียบเหงานะคะ5ถ้วยนะคะกังวลใจบางสิ่งบางอย่างนะคะกังวลใจในสิ่งที่ยังมาไม่ถึงนะคะในช่วงนี้คนวันพฤหัสมีโอกาสที่จะได้ไปเยี่ยมคนเจ็บคนป่วยคนไม่สบายหรือมีโอกาสเดินทางไปร่วมงานศพของใครบางคนนะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะของคนมีคู่นะคะบางคนน้อยอกน้อยใจคนรักคู่ครองหรือเปล่านะคะบางคนอยู่บ้านเดียวกันนะคะทำงานสวนทางกันเข้ากะคนละเขาเรียกว่า อยู่บ้านเดียวกันก็ไม่ค่อยได้เจอนะคะอาจจะด้วยหน้าที่ของการงานหรือบางคนอยู่มีโอกาสพลัดพรากนะคะอาจจะอยู่กันคนละจังหวัดอยู่กันคนละอำเภอนะคะก็ได้ด้วยนะคะนะแต่ในช่วงนี้นะคะมีโอกาสที่จะได้เจอนะคะสำหรับคนที่อยู่ห่างกันนะคะเขาเรียกว่ามีโอกาสที่จะได้กลับมา ได้เจอกันนะคะใครที่โกรธกันเคืองกันนะคะมี6ถ้วยนะคะก็จะได้กลับมาคืนดีกันนะคะหาเวลาจังหวะนี้นะคะขอโทษกันนะคะ คนโสดนะคะมีโอกาสพบคนถูกใจเจอปุ๊บรักปั๊บเจอปุ๊บชอบปั๊บเป็นคนที่อกหัก มาก่อนนะคะ เป็นได้ถึงเขาเรียกว่ารักต่างวัยได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของ โชคลาภนะคะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะอายุของคนเสียชีวิตจะให้โชคนะคะส่วนเลขมงคลจากไพ่ยิปซีมีเลข0065นะคะ0065นะคะ ต่อไปนะคะคนวันศุกร์ คนวันศุกร์นะคะ6ถ้วยนะคะคนวันศุกร์ในช่วงนี้นะคะจะมีเพื่อนเก่าๆมิตรเก่าๆนะคะมีโอกาสได้เจอเพื่อนเก่ามิตรเก่าหรือถ้าด้านของธุรกิจนะคะก็จะมีลูกค้าเก่าๆนะคะลูกค้าประจำนะคะจะแวะเวียนกลับมานะคะลูกค้าพูดปากต่อปากนะคะเกี่ยวกับด้านของการงานนะคะ Devil นะคะคำ ในช่วงนี้นะคะเขาเรียกว่า Devil ขึ้นมานะคะเป็นไพ่กิเลสนะคะนะอยากได้ใครที่เป็นโสดก็อยากมีกิ๊กอยากมีคนคุยอยากกินอยากดื่มอยากเที่ยวนะคะ มีโอกาสที่จะได้เข้าไปเกี่ยวข้องกับสถานที่อโคจรนะคะสำหรับบางคนนะคะนะตามผับตามบาร์พวกนี้นะคะต้องระวังเกี่ยวกับการมึนเมานะคะรวมทั้งนะคะคนวันศุกร์ จะมีคนเข้ามาเอารัดเอาเปรียบเราได้นะคะ Devil เข้ามาประกบตัวนะคะต้องระวังนะคะนะเอารัดเอาเปรียบนะคะบางสิ่งบางอย่างนะคะนะหยิบยืมการเงินก็ต้องระวังหรือแม้กระทั่งแก๊งคอลเซ็นเตอร์ก็ต้องระวังนะคะหรือบางคนอาจจะมีคนเข้ามารักมาชอบมาจีบนะคะแต่ก็ต้องดูนะคะอาจจะมีเจ้าของหรือเขาเรียกว่ามีบางอย่างปกปิดเรานะคะก็ได้ด้วยนะคะ หนึ่งไม้เท้านะคะการงานนะคะยังเจมตลาดได้ดีหรือใครบางคนนะคะอยากได้งานใหม่อยากเริ่มต้นงานใหม่อยากต่อยอดธุรกิจนะคะก็ได้ด้วยนะคะนะแต่งานที่ทำนะคะเขาเรียกว่าแจมตลาดได้ดีนะคะนะใครว่างานตกงานนะคะก็มีโอกาสที่จะได้นะคะอย่าอยู่เฉยๆหรือใครที่ไปสมัครไว้ก่อนก็จะได้รับข่าวดีนะคะ The Star นะคะมีโอกาสที่จะได้ ไปเที่ยวในสถานที่ที่เป็นธรรมชาตินะคะนะตามเกาะตามภู ตามหมู่เกาะหรือว่าสถานที่เย็นๆนะคะนะตามน้ำตกนะคะสถานที่ที่เป็นธรรมชาตินะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะของคนมีคู่ในช่วงนี้มีโอกาสตั้งท้องนะคะตั้งครรภ์ได้ด้วยนะคะ ใครที่โกรธกันนะคะมาก่อนหน้านี้มีโอกาสได้กลับมาพูดมาคุยมา U-turn return กันใหม่นะคะ ส่วนทางด้านของ คนโสดก็บอกแล้วนะคะนะคนโสดนะคะจะมีคนเข้ามาแต่ก็ต้องดูนะคะนะเพราะคนที่เข้ามาอาจจะมีบางอย่างที่ปกปิดเราหรือมีเจ้าของนะคะอย่างที่บอกนะคะส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะคนวันศุกร์ก็อยากถูกหวยนะคะ นะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะเลขมงคลจากไพ่24นะคะมีเลข6 5 1 7นะคะ6 5 1 7นะคะ ต่อไปนะคะคนวันเสาร์ หมอกานต์ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะใครที่เข้ามานะคะ คนวันเสาร์นะคะ หนึ่งไม้เท้านะคะการงานนะคะมีความขยันมีความกระตือรือร้นนะคะ นะใครหลายๆคนอาจจะมีโอกาสได้งานนะคะนะใครที่ว่างๆงานนะคะนะมีโอกาสได้เริ่มงานใหม่ทำสิ่งใหม่ๆนะคะ เจ็ดถ้วยนะคะความขวัญความหวังความจินตนาการโปรเจกต์ไอเดียนะคะ มีเข้ามามากมายนะคะอยากจะทำสิ่งนั้นอยากจะได้สิ่งนี้นะคะนะอยากจะทำในสิ่งที่ตัวเองรักนะคะก็สามารถลงมือทำได้นะคะเพราะคุณเป็นคนขยันนะ The Empress นะคะผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความรักให้ความเมตตานะคะผู้หลักผู้ใหญ่นะคะเขาเรียกว่าโดยเฉพาะคุณผู้หญิงนะคะจะให้ความเมตตาเป็นอย่างดีนะคะในช่วงนี้คุณผู้ชายเขาเรียกว่านารีอุปถัมภ์นะคะอาจจะเป็นคุณภรรยาก็ได้คุณแม่ก็ได้ลูกสาวก็ได้นะคะพี่ป้านาผู้หลักผู้ใหญ่นะคะเขาเรียกว่ายังอาจจะให้ความช่วยเหลือได้เป็นอย่างดีนะคะ The Emperor นะคะ ดวงแกร่งนะคะดวงเขาเรียกว่าดวง ที่จะมีโอกาสเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะนะ The Emperor หนึ่งไม้เท้านะคะมีโอกาสได้เริ่มงานนะคะเป็นเจ้าของธุรกิจเป็นของตัวเองใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับต่างชาตินะคะหรือทำงานเกี่ยวข้องกับหน่วยงานราชการนะคะทหารตำรวจพวกนี้นะคะความรับผิดชอบเยอะมากนะคะแต่ยังไงคุณก็เอารอดนะคะ มีโอกาสที่จะได้เดินทางนะคะ ต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะ ใครที่กำลังทำวีซ่าอยู่นะคะ ก็จะได้รับข่าวดีนะคะ ส่วนทางด้านของความรักของคนมีคู่มีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์นะคะ คนโสดมีโอกาสพบรักนะคะ บางคนเป็นได้ถึงต่างชาติ บางคนเป็นคนในหน่วยงานราชการก็ได้ด้วยนะคะ โชคลาภนะคะ จะได้จากความฝันนะคะ เอามาแปลเป็นตัวเลขให้แม่นๆนะคะ จะมีโชค ส่วนเลขมงคลจากไพ่ยิปซีมีเลข1734นะคะ1734นะคะ นี่คือดวงของคนวันเสาร์นะคะ ก็จบลงแล้วนะคะ กับคำทำนาย เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ